สวัสดีครับวันนี้จะมาพยากรณ์ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับหรือ ชาวราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายน 2560 ครับ ดวงประจำเดือนนี้นะครับดาวตนุลัคนาของท่านนะครับคือความเป็นตัวของตัวท่านเองนะครับก็คือดาวอาทิตย์ได้โคจรไปที่ราศีมีนนะครับภพมรณะนะครับ ทำให้ตัวของคุณเองนะครับในช่วงเดือนนี้อย่าหักโหมหรือว่าอย่าทำอะไรนะครับมากเกินกว่าเกินกำลังของท่านนะครับเพราะว่าสิ่งที่ต้อง ทำอาจจะเกิดผล ที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีกับในตัวของตัวคุณเองนะครับเพราะว่ามรณะแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับก็จะอาจจะเกิด หักโหมมากอาจจะเกิด ความ สุขภาพไม่ดีนะครับอาจจะเกิดไม่สบายนะครับได้หรือว่าอาจจะเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อได้นะครับในช่วงเดือนนี้นะครับ และมรณะนะครับยังแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บและยังแปลว่าการเดินทางการสูญเสียนะครับหรือว่าการแปรสภาพต่างๆนะครับได้ก็อาจจะต้อง ระมัดระวังในเรื่องของการสูญเสียในเรื่องของ เกียรติยศชื่อเสียงนะครับอำนาจวาสนาอาจจะมี เกณฑ์ในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีกับตัวท่านเองนะครับ เพราะว่าดาวอาทิตย์เนี้ยในทางโหราศาสตร์นะครับหมายถึงยศถาบรรดาศักดิ์นะครับ อาทิตย์นะครับทาย ยศศักดิ์นะครับ อันนี้คือที่ ของเกี่ยวกับโหราศาสตร์นะครับได้บัญญัติไว้ว่าอาทิตย์คืออัคระ นะครับหรือว่า เกี่ยวกับพวกหน้าที่การงานด้วยนะครับราชการด้วยดังนั้น ใครที่ทำงานราชการที่เกิด ในราศีสิงห์นะครับ ต้องพึงระวังไว้นะครับในช่วงของเดือนเมษายนนะครับอาจจะเกิดการใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับในเรื่องของการช่วงชิงหรือว่าการ กระทำการใดๆที่จะทำให้เกิดการสูญเสียนะครับ เพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่ค่อนข้างร้อนด้วยนะครับเมื่อไปอยู่ในราศีธาตุน้ำนะครับ แต่เป็นราศีที่ดีอยู่นะครับเพราะว่าเป็นราศีที่อยู่ ใกล้ๆจะ มีกำลังมากที่สุดนะครับในวันสงกรานต์นะครับก็คือ เป็นวัน อาทิตย์จะเป็นมหาอุดนะครับในราศี เมษนะครับต่อไปในเดือนหน้านะครับ ก็จะส่งผลไม่ใช่ครับในกลางเดือนนะครับคือตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วใช่ไหมครับก็ตอนนี้ก็อาจจะทำให้พระอาทิตย์มีกำลังมากนะครับ แต่ว่าไปอยู่ภพมรณะก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องเสียหายก่อนนะครับดังนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ หรือว่าอาจจะได้รับ เกียรติยศยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆหรือการหน้าที่การงานนะครับไปเติบโตในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ครับอาจจะเลื่อนไป เลื่อนงานนะครับเลื่อนขั้นไปที่ต่างจังหวัดเนี้ยก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความคิดการวางโครงการต่างๆนะครับมีความคิดที่ต้องเหนื่อยหนักในเรื่องของความคิดอะไรใหม่ๆการหาเงินใหม่ๆหรือการหาเงินหาทองมากขึ้นนะครับเพราะว่าดาวการเงินคือดาวพุธนะครับได้โคจรไปมรณะร่วมกลุ่มกับดาวตนุรักษ์ของท่านนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับก็อาจจะเกิดการในเรื่องของการค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ เพราะว่าดาวพุธคือดาวการเงินแต่ว่า ดาวพุธกับดาวอาทิตย์เนี่ยคู่กันเขาแปลว่าในทางโหราศาสตร์แปลว่า คู่วิชาการนะครับก็อาจจะแปลว่ามีการใช้วิชาการหรือว่ามีการคิดริเริ่มต่างสิ่งต่างๆหรือการวางโครงการต่างๆวางโปรเจกต์งานต่างๆที่จะต้องไปต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะครับ เพราะว่า2ดาวนี้กลุ่มกันอยู่ในภพมรณะอย่างเงี้ยนะครับ คืออาจจะลึกซึ้งนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้รู้ในเรื่องของโหราศาสตร์นะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ ก็อันนี้ตามหลักพูดตามหลักวิชานะครับออกมาเพื่อให้ ท่านทั้งหลายนะครับได้รับ เกี่ยวกับการพยากรณ์นะครับที่เป็นจริงไม่ได้แบบว่ามาพูดลอยๆขึ้นมาแล้วก็แบบอ่านหนังสือให้ฟังนะครับอันนี้หลายคน แต่เมื่อก่อนที่พูดแต่คำพยากรณ์สำเร็จเขาก็ บอกแบบนี้นะครับอันนี้เลยต้องอธิบายให้ฟังนะครับว่าเหตุผลมาจากไหน แล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินมากเกินตัวนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางอาจจะเป็นเรื่องของการโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของยศถาตำแหน่งต่างๆที่ต้องแลกนะครับอันนี้แล้วแต่นะครับว่าจะต้องใช้จ่ายในเรื่องใดนะครับ แล้วก็ต้องปกตินะครับ ดาวอาทิตย์นะครับกับดาวพุธ นะครับจะเดินสัมพันธ์กันในภพมรณะ แล้วก็จะเป็นคู่ที่มีโปรเจกต์งานต่างๆนะครับมีความคิดมีไอเดียต่างๆที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีการอาจจะแบบต้องควบคุมในเรื่องของการเงินให้ดีอย่างที่บอกไปเพราะว่า อาจจะต้องสูญเสียเงินไปนะครับอย่างกระทันหันในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาแต่ก็จะมีโชคมีลาภได้ด้วยเงินนะครับเพราะว่าอาจจะมีเรือนลาภะแฝงมาด้วยคือการเงินกับลาภะเนี่ยเป็นดาวพุธเดียวกันนะครับเป็นดาวเดียวกันแฝงกันมาแล้วก็ไปตกมรณะก็อาจจะแปลว่าได้ลาภฟุกๆนะครับหรือว่าได้ลาภเกินความคาดหมายอาจจะแปลว่าได้เงินได้ ไปเติบโตที่อื่นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปยังต่างจังหวัดแต่ก็หน้าที่การงานสูงขึ้นเงินเดือนก็สูงขึ้นประมาณนี้นะครับ คือสิ่งที่จะแปลก็จะแปลประมาณนี้นะครับหรือว่าได้จากการเสียหายนะครับอาจจะแปลว่าได้ไปขายของยังต่างถิ่นต่างแดนอย่างเงี้ยก็ถือว่าได้เงินจากลาภจากการเดินทางได้หรือการไปยังต่างถิ่นต่างแดนได้เช่นกันนะครับ หรือว่าได้ลาภจากการประกันนะครับต่างๆการขายอะไรก็ได้นะครับหรือว่าขายอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับของเก่าอันนี้ก็จะขายดีนะครับหรือว่า อาจจะไปขายของต่างถิ่นขายของกับต่างประเทศอย่างเงี้ยก็จะขายดีครับสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะในที่นี้นะครับแล้วก็หน้าที่การงานมีเกณฑ์นะครับไปทำงานต่างจังหวัดต่างถิ่น ต่างจังหวัดนะครับหรือผู้ที่เรียนอยู่อาจจะไปซัมเมอร์นะครับหรืออาจจะไปเรียนที่ต่างจังหวัดได้สูงนะครับส่วนเรื่องความรักนะครับยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องของราหูนะครับทับลัคนาของท่านอยู่ อาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีเข้ามานะครับแต่อาจจะเป็นคู่นั้นนะครับที่มาทับน่ะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับชาวต่างประเทศได้สูงมากนะครับเพราะราหูนี่คือหมายถึงต่างประเทศนะครับ แล้วก็ระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงนะครับกับคู่ครองเพศตรงข้ามและหุ้นส่วนมากๆนะครับในเรื่องของสัญญาเอกสารต่างๆอาจมีการพลิกผัน มีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้มีปัญหาต่างๆเข้ามาได้ต้องให้แก้ไขปัญหานะครับเกิดจากความเสียหายในที่นี้ด้วยนะครับแต่ว่าท่านจะมีสติปัญญาได้ นะครับถ้าใช้ปัญญาแล้วก็ระงับโทสะอารมณ์ได้ก็จะเกิด ไหวพริบปฏิภาณการบริหารต่างๆนะครับได้ดีขึ้นก็จะช่วยในเรื่องของผ่อนเบาในเรื่องของ การ เสียหายที่จะเกิดขึ้นในภพมรณะที่พูดไปนะครับ ถ้าใครชอบนะครับมี คิดว่ามีความรู้หรือว่า คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ